สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับน้องต้นข้าวนะครับก็มีงานร้องเพลงนะครับหนึ่งงานนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับตอนนี้นะครับแมงกาบี้ก็ได้มาที่หน้าเพจน้องต้นข้าวนะครับ จริงๆวันนี้นะครับในตารางงานนะครับไม่ไม่มีงานเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นงานที่เพิ่มเข้ามาทีหลังหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็เรามาดูงานของน้องนะครับ อัปเดตคิวงานแสดง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามทุ่มนะครับ งานปิดทองพระประจำปี สองห้าหกเก้า ที่วัด ลำพันบอง ตำบลหนองโพ อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยู่สุพรรณบุรี อยู่กาญจนบุรีหรือจุดบริเวณที่สะดวกหรือว่าใกล้เคียง ถ้าเดินทางมาดูน้องต้นข้าวหน้าเวทีได้ก็ มาดูน้องกันเยอะๆนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกนะครับหรือมีธุระ นะครับหรือไปไม่ได้จริงๆนะครับอยากดูให้ดูทางไลฟ์สดนะครับก็จะมี ช่องของน้องต้นข้าวนะครับแล้วก็มี ช่อง YouTube ต่างๆนะครับที่เขา ตามไปไลฟ์สดให้ดูนะครับ ก็ สะดวกอย่างไรก็ ดูตามนั้นเนาะ นะครับส่วนแมงกะบี้เองนะครับ วันนี้เหลือ ซอยไม้ ท่อนใหญ่ นะครับอีกหนึ่งท่อนนะครับวันนี้ก็จะเคลียร์ เรื่องไม้ให้เสร็จนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ จัด กระท่อมนะครับเคลียร์บริเวณเก็บพื้นที่ นะครับ ก็เดี๋ยว น่าจะอาทิตย์นี้ผมจะขอเคลียร์ให้เสร็จนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ ศุกร์ที่สิบสามนะครับ พรุ่งนี้สิบสี่วันเลนไทน์ตรงกับวันเสาร์นะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ก่อนนะครับ รอชมลูกสาวนะ จากระยองนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ รอชมนะคะ อยู่ไกลไว้ลูกสาวมาใกล้จะไปดูลูกสาว อ่า แต่ เอฟ ซี ไม่ได้บอกอยู่จังหวัดไหนเนาะ วันนี้อ่าหน้าที่ วันนี้ที่หน้างานถ้าเป็นไปได้ ร้องเพลงถนนคนฝัน ของพี่ตั๊กแตนให้ฟังได้ไหมลูก อ่าถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรเพราะเพลงนี้ที่ขอเพราะปลอบใจตัวเอง ที่สู้ชีวิต ถนนเปื้อนฝุ่นมาเพียงลำพัง บางทีมันก็ท้อนะ แต่พอเลิกงานมาเปิดฟังลูกสาวมันก็หายเหนื่อยและลืมเรื่องทุกข์ไปได้ อืม นะครับ อยากให้ร้องเพลงหนูล้อเล่น เพลงนี้น่าจะ อ่าน่าจะเข้ากับหนูที่เป็นคนตลกขี้เล่นนะลูก อืม รอชมเสียงหวานๆของลูกสาวจ้า ขอบพระคุณอ่าขอคุณพระคุ้มครองทีมงานเดินทางปลอดภัยอ่าโอเค เป็นกำลังใจให้หลานน้องต้นข้าวสุปิยา มีสมาธิความมั่นใจในการแสดงบนเวทีด้วยความสุขใจ ร่าเริงแจ่มใสตลอดการแสดงนะจ๊ะ อ่าโอเคนะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วลูกคืนนี้สบายใจ ไม่ต้องไปโรงเรียน อ๋อวันนี้วันศุกร์กันเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็วันเสาร์ นะครับประมาณนี้นะครับ เอ่อ เสียงดีมากๆครับ เอ่อมาเล่นแถวบ้าน เสียดาย ติดเวร อดไปดูต้นข้าวอ๋อ มา อำเภอหนองยาไซใช่ไหมครับบ้านอยู่นั้นใช่ไหม ดูทางไลฟ์สดก็ได้ครับถ้าติดธุระ รอชมความน่ารักและเสียงเพราะๆของหนูนะครับ พักเสียงไปแล้วหนึ่งวันพลังวันนี้ ล้นเหลือแน่นอนเลยใช่ไหมจ๊ะลูกสาวสู้ๆน้องต้นข้าว รอชมไลฟ์สดทุกวันครับลูกสาวขอให้สุขภาพ แข็งแรงมีงานเฮงๆตลอดไป รอนะคะลูกต้นข้าวเสียงหวานขอให้ลูกและทีมงานเดินทางปลอดภัยขอให้พวงมาลัยล้นคอเหมือนกับทุกๆคืนนะจ๊ะคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่นะ ห่วงเรื่องสุขภาพดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอครับคนเก่ง รับชมค่ะลูกสาวคนสวยของคนพ่อพ่อแม่แม่ รอชมจากจังหวัดยะลาโอ้ภาคใต้เลยนะ เอ่อภาคใต้นะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ วัดฉลองอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะ นะครับรอน้องต้นข้าวได้เลยครับ ก็ ไม่ค่อยมีได้มีโอกาสนะครับเพราะว่ามันอยู่คนละภาคกันด้วย แต่เดือนกุมภาพันธ์ก็ถือว่า น้องมีงานที่ภาคใต้หนึ่งวัน เพราะฉะนั้น พ่อพ่อแม่ท่านใดอยู่จังหวัดภูเก็ตมากันให้หมดนะครับหรือจังหวัดที่ อยู่ใกล้กัน นะครับ อยู่ใกล้กับภูเก็ต มารับชมน้องด้วยนะครับ ผมคิดว่าวันที่น้องไปภูเก็ตคนน่าจะเยอะมากๆเพราะว่า น้องต้นข้าวไม่ค่อยมีโอกาสไปเล่นภาคใต้นะครับ อันนี้ก็คือแบบโหครั้งแรกเลยภูเก็ตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูงานวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีอยู่สองงานนะครับ พรุ่งนี้นะครับ สี่กุมภาวัดลางขามอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ วัดสำโรงวัดดอนสำโรงนะครับ อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี สิบห้ากุมภา วัดดอนมะขามช้าง อำเภอเมืองเพชรบุรี แล้วก็ สิบห้ามีสองงานเหมือนกันแล้วก็วัดสุข อารีธรรมารามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี วันที่สิบเจ็ดวัดหนองสารา อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม วันที่สิบแปด วัดเขาปู่คงอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี วันที่สิบเก้ามีสองงาน วัดถ้ำวังหินอำเภอหนองปือจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็วัดท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี วันที่ยี่สิบกุมภาก็มีสองงานเช่นเดียวกัน วัดหนองแดงวนารามอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี วัดหัวลังอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ยี่สิบเอ็ดไปภาคใต้ครับ วัดฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต วันที่ยี่สิบสองนะฮะวัดวังข้าวใหม่อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ยี่สิบห้ามีสองงานงานกาชาดพระนครคีรีอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็งานวัดยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร วันที่ ยี่สิบหก วัดโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ วัดพะเนียงแตกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม วันที่ยี่สิบแปดมีสองงานนะครับวัดเขาตะเขาอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็วัดหลักสองราชบำรุงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ที่ผมอ่านตารางงานมาเนี่ย เอฟ ซี เขาเป็นคนทำมาให้นะครับ บางวันที่น้องไม่มีงานเนี่ยอาจจะมีงานก็เหมือนวันนี้แหละจริงๆในตารางที่ผมอ่านเนี่ยไม่มี นะครับ แต่ต้องรอดูหน้าเพจวันต่อวันนะครับมันถึงจะรู้ว่า มีงานชัวร์หรือไม่ชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีงานที่สุพรรณ นะครับ อ่าผมเองนะครับก็ขอ อ่าตัวทำงานก่อนเนาะทุกคนเนาะ นะครับอย่างน้อยเออผมก็ทำคลิปวันละหนึ่งคลิปก็ยังดีลงช่อง นะครับ อ่ามันก็พอมีรายได้บ้างนิดหน่อยนะครับดีกว่าไม่ทำคลิปลงเลย นะครับ อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แมงกะบี้นะครับ ขอเคลียร์งานภายในอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์หน้าเดินทาง ไปถ่ายน้องต้นข้าวแล้วครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ